ที่สามก็ได้จ้ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้มาร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าพี่น้อง ร้านแสงดาวอยู่นิคมคำซอยเนาะ พอดีสาวผู้ไทยสิมาซื้อชุดอันโซลาร์เซลล์ สิเอาไปอันใส่อันอยู่ท่งนานะ สิไปเคาท์ดาวน์อยู่ท่งนาพ่อแม่พี่น้อง วันที่ 31 สิดูดหนองเนาะ แล้วก็สิพากันไปนอนนานะ ไปเคาท์ดาวน์อยู่นา ก็เลยมาเบิ่งโซลาร์เซลล์
มีลำโพงในตัว
พุ้นน่ะ เออ
สอบเสริมตัวกับโทรศัพท์
พุ้นน่ะ โอ้ย มันก็คักมันแล้วพุ้นน่ะ เออ ผู้มันอยู่แล้วมันสิใส่บัดนี้ เฮาเป็น
เฮาก็ย้านคือเดียว
เออ จ่ายเงิน
เฮามีโลกไปนอนได้ผู้เดียว เฮาย้าน
เออ แต่ว่าเฮาใช้แล้วก็ต้องเก็บรักษาดีๆ เนาะ มันจะสิได้ใช้ดน
ใช้พัดลมได้
เออ
มีแล้ว คันเฮามีอยู่ เฮาก็เอาเฮือนมาเฮือน
เอาเฮือนมาเฮือนแล้วเขาสิลักเอาแล้วเนาะ เฮาบ่ได้ไปนอนตลอด
เอาลงไป
พกพาแคมปิ้งได้
เออ เฮานอนชั่วคราว ใช้ชั่วคราว คักๆ พี่น้องเอ้ย ราคา 1,900 บ่
ปกติ 2,500
1,900
จ้ะ 1,900
เออ
ถ้วน
เออ เออ เอาชุดนี้ละสะ ซื้อแล้วเด้อพี่น้อง เอาไว้ไปเคาท์ดาวน์วันที่ 31
แคมปิ้งได้
แคมปิ้ง เออ มานี่เลยกระต๊อบบัดนี้ สิไปเบิ่งกระต๊อบละ <laughs> เออ กระต๊อบ ให้ เพิ่นก็ขายตู้เยาะตู้เย็นพี่น้อง ขายเบิดนั่นแหละ ของใช้ไฟฟ้าเนาะ ช่วงนี้เพิ่นลดราคา สิอันเฮาปีใหม่เพิ่นก็ลดราคาจ้ะพี่น้อง เออ ลดราคา หม้อหุงข้าวหุงข้าวเนาะ ร้านอยู่นิคมคำซอยจ้า ร้านแสงดาวจ้าพี่น้อง เออ นะ มีบริการดีจ้า เตรียมอุปกรณ์ลงนาก่อนพี่น้อง สิไปเฮ็ดหม่องอันเคาท์ดาวน์วันที่ 31 จ้า นั่นล่ะ ก็สิไปเอาอันเฟืองอัดอยู่เฮือนน้าบ่าวจ้าพี่น้อง นั่นล่ะ สาวผู้ไทยเอาแนวอยู่แนวกินลงไปเฮ็ดกินอยู่นามื้อนี้ เฮ็ด เตรียมสุมไว้ เฮ็ดหม่องเคาท์ดาวน์จ้า แล้วก็วันที่ 31 ก็สิดูดหนองเนาะ ก็สิละไปเคาท์ดาวน์เฝ้าหนองสระพี่น้อง ผู้ใดว่างกะมากินปลานำสาวผู้ไทยเด้อ อยู่นิคมคำซอยมุกดาหารจ้า ผู้ใดอยากมากะมาเด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง มาเอาเฟืองอัด มองน้าบ่าวนี่ อยู่คอกงัวน้าบ่าวนี่จ้ะ แล้วก็แล้วงานก็สิขนมาคืนไว้เฮือลาวคือเก่า ยืมของลาวไปซะก่อนน่ะนะ นี่แหละเฟืองอัดพี่น้อง เขาอัดไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ สาวผู้ไทยขออนุญาตขนเฟืองก่อนเด้อพี่น้อง บ่มีคนจับกล้องให้ เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง มองเขาดาวเฮา นี่ล่ะ อยู่ทงไฮ่ทงนาจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดมองเขาดาวจ้า เฮาสิวันที่ 31 เนาะ เฮาสิดูดหนอง เฮากะสิมาเขาดาวเฝ้าหนองสระอยู่พี้ละจ้าพี่น้อง อยู่ทงนาพี้ละจ้า จ้า น้ำอยู่หนองสระก็เริ่มแห้งลงแน่ละจ้าพี่น้อง จ้ะ ให้หมู่มาซอยตัดหญ้าให้จ้า หมู่แล้วก็ลูกพี่ลูกน้องแล้วก็ลูกมาซอยเฮ็ดให้จ้าพี่น้อง มาซอยสาวผู้ไทยเฮ็ด อันนี้ก็ต้นตะไคร้เฮาก็สิตัดออก ตัดตบแต่งอะนะพี่น้อง เพื่อมันเป็นคุ้มเป็นอันนี้เนาะ มันฮก นี่ล่ะ มองเขาดาว <laughs> เอาเฟืองเอาหยังมาเฮ็ด เฮาก็สิลงมานอนนา สิไปหาฟืนมากองไว้อยู่พี่น้อง เอาไว้ดัง เถียงน้อยเฮา ห้องน้ำก็มีพร้อมพี่น้อง บ่ต้องยาก นี่ อันมองนี่แม่กับปุมาโบบจ้ะพี่น้อง ปุมาโบบ ปุผักบุ้งละ เพิ่นจ้างเขาไถลอกร่อง อันเฮ็ดร่องเฮ็ดหยังให้เรียบร้อยเนาะ ผักบุ้งแล้วก็เพิ่นสิปุมาโบบจ้าพี่น้อง ปุเท่านี้ล่ะ บ่ให้เพิ่นปุหลาย มันยาก มันเมยพี่น้องเอ้ย เทิงอยู่หลัง สวนหลังบ้านก็มีผักเพิ่นน่ะ เขาดาว เขาดอย <coughs> มะฮุ่งเฮาบ่ซอยไว้บ่ เอาอันพอดียืมเฟืองอัดของหลานชายลูกพี่ลูกน้องพี่น้อง เอามาเฮ็ดหม่องอยู่เฮ็ดซุ้มเนาะ น่ะ <laughs> ลุงเพิ่นก็มาซอยเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ซอยดีดีเด้ เออ ร่วมมือร่วมแรงใจกันพี่น้องเอ้ย น่ะ เพิ่นตัดหัวออกแล้ว นี่ละ เฮาสิเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เออ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันบัดนี้ หลังจากเฮาเฮ็ดซุ้มเฮ็ดเผลอแล้วแล้วเนาะ เฮาก็พากันกินข้าวเที่ยง ตำมะฮุ่ง ก้อยขมพี่น้อง
เป็นตาแซ่บแต่พี่น่ะ
เออ มากินเที่ยงแล้วก็มีแคบหมู กะปู เออ มา หลายคนกินข้าวเที่ยงนำกันจ้าพี่น้อง มาเด้อ เออ แบบว่าบ่ได้นัดหมายนะพี่น้อง มาแล้วกะ เพิ่นเห็นเพิ่นหยังเพิ่นก็มาซอยมาหยังเนาะ มา มา มากินนำกัน แซ่บๆ นำเดียวจ้าพี่น้อง เออ สาวผู้ไทยขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำแน่เด้อ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า